อะไรไง่ันนี้อไม่าเลยอย่ามาผักเชยหน้าเลยอ่ะอนทงแปลงเลย่ะตอนอะไร่ะตอนมรงเลยมูดความจริงเอ้ยไม่ใช่ไ่ตอนเก่งจ้าเฮ้ยไหนก็มือเลยนะตอน ปุ๋ยอะไรเนี่ยใช้ปุ๋ยอินรีปหะเนี่ยนี่เห็นข้างหลังไหมปุ๋ยวินลยใจบุตเออปุมยใจบุตไม่เห็นอุ้ยข้างหน้าพี่อหรือว่าออคากดีๆก็มาเสร็จละเสร็จละหลังฉัน

เ้เนอเดี๋ยวเรามาท้าวมุไม่บอได้เอาบูยางมาปั่จุบานนนั้นมาเฮ้ยจิไอาบน้แลวน้ำแล้วนวน้ำนี่ไงบอกอยนี้

ก็มีก็มีชีวิตอะไรปล่อยไปปล่อยบ้านเราหน้อมีตัวเองเนี่ยเนี่ยต่อว่าเราไม่เปนแล้วลุณยิงหาทกค

อไอ้ต้นไอ้ต้นนี่มันอ่อนแอมากเลยอ่ะไม่่ร้นนะครับถังน้ำจัที่เจ้าครับเอาพี่เาน้มาล้กจวกนี้จวกนี้เรื่องราอะไรอยู่หรือเปล่าคะโอ้โอ้ยให้น้ก้ใ้เาดาแล้วกเอาน้ำให้เราไม่ห ได้โอ้ต้นมันต้อะไรพอนะคะพอีตีไม่พอเหมือนต้นเลยดูต้นนี้เนี่ยมันคงดื่ดีมากมันใหม่ๆกันนี้เลยลูก้นะคะตายแล้วต้นนีแกแกเบาเอามือหน่อยได้ไหมยังไม่เคยทำเลค่ะแบบ อย่างนี้ค่ะโอ้โห่ใกล้ใช่ไหมหัวต้มด้วยสำลักน้ำไปขายยังนี่ถายตขายปะี่จะเหนือย้ได้ร้อนมากร้อนมากอ่ะเนื่อเท้าแบบว่าที่เท้าหนูจะไหม้แล้ว

ร้องไหนครับครับเขยังครับโอเคครับ